พูนทรัพย์เริ่มแงนแล้ว วันนี้มีความใจชื้นขึ้นมานะคะ เห็นเป็นเมือกยางเหนียวนะคะ รอดูว่าแม่พูนจะปวดท้องจริงไหมวันนี้ น้องมีนาจะเกิดแล้วค่ะ น้องมีนา แม่พูนทรัพย์ เพชรมีนา มีเพชร น้องมีเพชร มีเพชร น้องมีเพชร มีเพชร กินเลยลูก สองแม่ลูก นี่หนูหายป่วยแล้วค่ะ ดวงตาสดใสเลยค่ะ ลูกเจ้าเพชร เหลือแค่เนื้อหนังนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งพักฟื้นจากอาการพยาธิลงลำไส้นะคะ พยาธิลงกระเพาะอาหาร สาวน้อย น้ำชา แม่ดูดอกเขาค่ะ ดอกเขาน้องน้ำชา เห็นไหมคะ แตกด้วย เขาแตกด้วย งามมาบังแม่เฮ็ดหยัง โอ้ย เต็มจอล่ะ งาม หยอลูก หยอ งาม สาวน้อย สาวน้อยลูก ไหน ไหนแม่เอานี่ออกให้ แทงปากเก่ง เคยหยอดอันเกลือแร่เพิ่น เคยให้เกลือแร่ ขาแม่งามค่ะ น้องตัวยาว น้องน่ะ ขายาว แต่ว่าตอนนี้น้องก็รอสารอาหารนะคะ น้องเพิ่งพักฟื้น ลูกแม่ แม่สิเบิ่งนางพูน นางพูนเจ็บท้องแล้ว พูนเริ่มอยู่ยากแล้วค่ะ เริ่มหะ เริ่มหานแล้ว นี่ค่ะ รอดูนะ หันหลังให้แม่ดูหน่อยแล้ว พูน เมื่อวานนี้มาทำความสะอาดตรงนี้นะ ต้องได้ฉีดอะเบเทลแล้ว เด็กน้อยหิวแล้ว เหลือทำความสะอาดคอกก่อน โอ้ ใช่จริงๆแล้ว เห็นแล้วค่ะน่ะ เมือกตรงนั้นน่ะ ถ้าเป็นยางออกมายาวยืดออกมาเรื่อยๆ เหมือนเลยนะคะ เหมือนเป็นสายรกที่บ่งบอกว่าเขาจะคลอด จิ๋มบวมหลายวันแล้ว วันนี้จิ๋มยานแล้วค่ะ นมก็เต็มที่แล้ว เหลือแค่จะเบ่งนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะ ขอกำลังใจให้แม่พูนทรัพย์นะคะ หรือแม่อ้วนนะคะ เป็นแม่จับปรมัตถ์ นี่ค่ะ เป็นแม่ควายอีกตัวนะคะ ที่เป็นแม่ยืนคอก ของดีพร้อมฟาร์มฮัก เป็นแม่ควายตัวแรกที่แม่ดีพร้อมซื้อเข้านะคะ แล้วก็พี่งามตาก็เป็นตัวที่สองนะคะ นี่ค่ะ เป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 แม่นหยังกันนะ พี่น้ำฝนน่าจะกลับสัตว์ เพราะว่าปานเพชร <laughs> ปานเพชรร้องละ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นน้องน้ำพลอยตัวนี้นะคะ แอบแซบกันได้น้อยโพดเนี่ยท้องละ ลูกสาวก้าวเจริญ อะไรจ้าเด็กน้อย เสียงเคี้ยว เสียงเคี้ยวฟาง เด็กน้อย เด็กน้อย โอ้ยเด็กน้อย นี่เป็นลูกผสม ดูแม่เจ็บท้อง แม่เจ็บท้อง แม่เริ่มปวดท้องแล้วค่ะ เริ่มหะ เริ่มหะละ เจ็บท้องแล้วค่ะ โอ้ย คุณ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเอาหัวดันละ ดูพี่พลอย นมเริ่มไหล เราก็ต้องมาสังเกตอาการสัตว์ตอนเช้านะคะ ว่ามีตัวไหนกลับสัตว์ เป็นสัตว์หรือใกล้คลอด เราจะได้ดูแล